สวัสดีครับ
ขึ้นรูปมาขึ้นรูปมาแปน อุ๊ยเมื่อวานเจอกันยังใส่แว่นอยู่เลยลูก แปนเห็นหน้า
ครับผม
ได้ยินใจได้ยินเสียงพี่ก๊อฟไหมครับแปน
ได้ยินครับผมแต่ว่าเสียงมันอยู่ไกลๆใช่ไหมครับ
โอเค ใช่มันจะไกลนิดนึงแปนจะต้องใจแม้ว่าตัวเราจะไกลกันนะแปนแต่ใจเราอะใกล้กันมากเลยนะ <laughs> react น้องจะช้านิดนึง
<laughs>
เนาะเนาะนี่คืออย่างนี้แปนไม่ไม่อินหรือว่าอึ้ง ดูน้องดิ ปกติเป็นคนสายตาสั้นไหมแปน แปนสายตาสั้นป่ะลูก
ครับผม
ปกติเป็นคนสายตาสั้นไหมครับ
สายตาสั้นครับ
ใช่เพราะเมื่อวานพี่ก็เห็นแปนใส่แว่นแปนชอบตัวเองตอนชอบตัวเองตอนใส่แว่นหรือตอนไม่ใส่แว่นมากกว่ากันครับ
ใช่ ชอบตอนไม่ใส่อะไรเลยครับไม่ใส่แว่นไม่
โอ๊ยแปน แปนอย่าพูดอย่างนี้ถ้าแปนพูดอย่างนี้เราแฟนคลับจะบอกว่างั้นก็ไม่ต้องใส่หมายถึงไม่ใส่แว่นใช่ไหมลูก
หมายถึงแบบไม่ไม่ใส่แว่นแล้วก็ไม่ใส่คอนแทคอะครับผมมันรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ จิต
มองอะไรมันมัวมัวแล้วสบายตาดี
นี่หมายถึงมองพี่มัวแล้วสบายตาเหรอลูกพี่เข้าใจแปนพี่ก็ถามหน่อยสิอยู่บ้านทุกวันเลยอ่ะอยู่บ้านอย่างเงี้ยแปนทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ
ขออีกรอบ
แปนทำอะไรบ้างในแต่ละวันเวลาอยู่บ้าน หยุดอยู่บ้านแปนทำอะไรที่บ้านบ้างครับ น้องบอกว่าอยู่ได้ยินไกลๆ
ได้ยินได้ยินครับแต่ว่าพออยู่ไกลแล้วมันกล้องมันเลยไม่ได้ยินไม่ชัดอะครับ
อ่ะตอนนี้ได้ยินชัดไหมครับ ตอนนี้
อยู่บ้านอยู่บ้านอะไรนะครับผม
อยู่บ้านทำอะไรบ้างวันหนึ่งอ่ะ อยู่บ้านวันหนึ่งทำอะไรบ้าง
อ๋ออยู่บ้านวันๆทำอะไรบ้างใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่
ก็มีเล่นเกมกับเพื่อนครับผมแล้วก็เลี้ยงแมวแล้วก็มีออกกำลังกายต่อยมวยนิดหน่อยครับ
อ๋อเลี้ยงแมวด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
กี่ตัวมีแมวกี่ตัว มีแมวกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีหกตัวครับผม
My God มีแมวหก
เพราะว่าตอนแรก เลี้ยงสองตัวแล้วสองตัวนี้เป็นแฟนกันครับมันก็เลยให้กำเนิดอีกสี่ตัวครับ
พันธุ์อะไรอะครับน้องแปนแมวแมวพันธุ์อะไรครับลูก
เบงกอลครับผม
โอ้ยน่ารักอ๋อนี่ไง insert เป็นตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้เห็นเห็นแปนเห็นไหมนี่ตัวพ่อหรือตัวแม่มันเมื่อกี้นี้เอางี้มีหกตัวเป็นตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวครับแปน
มีตัวผู้ตัวหนึ่งครับเอ๊ะไม่ใช่ตัวผู้ห้าตัวตัวเมียหนึ่งตัวครับผม
ใจใจดีๆตัวตัวผู้ตัวเดียวตัวเมียห้าตัว นะใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าลูกลูกออกมาตัวผู้หมดเลยครับ
โอ้ แสดงว่าวันวันหนึ่งเนี่ยก็ให้เวลากับการเลี้ยงแมวเป็นหลักเนาะ เป็นทาสแมวใช่ไหมเป็นทาสแมวใช่ไหมเราอ่ะเป็นทาสแมวใช่น้องน่ารักมาก
แมวเป็นแมวเป็นทาสผมครับ
ทำไมไหนอ้ายไหนอธิบายสิอธิบายให้ฟังหน่อยทำไมเรียกว่าแมวเป็นทาสของน้องแปลน
ก็รู้สึกว่าแมวมันเชื่อฟังครับผมเพราะว่ามันไฮไฟว์ได้เรียกขึ้นกรงก็ขึ้นเรียกลงจากกรงก็ลงแบบเวลาเราหั่นเนื้อให้เขากินแล้วเสร็จแล้ว เขาไม่ยอมกินสักทีแล้วก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยมากินให้หมดเร็วๆเดี๋ยวจะเอาไปเก็บแล้วเขาก็มากินครับผม
นี่แปล
รู้สึกว่า control เขาได้
แปลว่าละแปลนไม่ใช่ทาสแมวแต่แมวเป็นทาสเราแต่มีความสุขเนาะชอบชอบเลี้ยงแมวใช่ไหม มีความสุขไหม เวลาอยู่กับแมว
ตอนแรกเป็นคนไม่ชอบเลี้ยงแมวครับตอนแรกชอบเลี้ยงหมามากกว่า
นะฮะ
แต่เหมือนเคยไปเจอแมวพันธุ์นี้ที่ประเทศประเทศหนึ่งครับผมแล้วก็แบบกลับมาแล้วผมเป็นคนชอบเสือครับชอบลายสิงโตอะไรอย่างนี้อย่างนี้อยู่แล้วครับแต่แล้วแมวเบงกอลเนี่ยเป็นแมว
ครับ อ่า
ที่เกิดมาจากแมวป่าแล้วก็ลายมันก็จะคล้ายเสือดาวครับผม
ก็เลยชอบก็เลยเปลี่ยน
ก็เลยชอบ
ก็เลยเปลี่ยนจากการเลี้ยงสุนัขมาเป็นเลี้ยงแมวแทน
ใช่ครับ
เนาะ อ่ะมาที่กีฬาเมื่อกี้ชอบมากเลยบอกว่าปกติถ้าอยู่บ้านว่างๆก็จะต่อยมวยเรียนมวยด้วยเหรอคะ
เคยไม่ได้เรียนจริงจังครับผมก็แค่เข้าไป train เพื่อให้ร่างกายมันแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีครับ
อ่า เทนเทน
แล้วพออยู่บ้านมันก็เบื่อมันก็รู้สึกแบบอยากใช้กำลังหรือว่าแบบมีอะไรก็อยากระบายก็เลย
คืออย่างนี้ที่ที่บอกคืออย่างนี้บอกว่าพี่ก๊อฟอ่ะเดี๋ยวพอเราออกไปเจอกันได้ใช่ปะเดี๋ยวจะนัดไปต่อยมวยแข่งกันนะเอาเปล่า
ได้ครับ
นี่พี่นี่แชมป์มวยไทยเลยนะจ๊ะจริง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะทีมงานคะ
อืม
ไม่ไม่แกล้งกันเองค่ะไม่แกล้งกันเอง
<laughs>
แล้วปกติเวลาต่อยมวยต่อยไงต่อยเหมือนออกกำลังกายใช่ไหม เหมือนแบบก็มี ไปต่อยกับครูอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่ายังไง
ขออีกรอบหนึ่งครับ
ไปไปต่อยออกกำลังกายนี่ถ้าออกจากบ้านได้ไปต่อยกับครูหรือว่าไปต่อยที่เอ่อ ขึ้นชกจริงอะไรอย่างเงี้ย หนูไปยังไง ต่อยยังไงไปต่อยมวยยังไงคะลูก
อ๋อ ก็ก่อนน่าจะเกิดสภาวะโควิด สิบเก้า ก็มีไปต่อยกับคนครับผม
ครับ อ๋อ
แต่พอ ช่วงนี้ก็ต้องต่อยกระสอบทรายไม่ตอนแรกต่อยกำแพงก่อนแล้วเสร็จแล้วแฟนคลับบอกว่า แฟนอย่าไปต่อยกำแพงลูกเดี๋ยวมันบาดเจ็บอะไรพวกนี้ก็เลยซื้อกระสอบทรายมาครับ
อ่า อ่าก็จะ
แต่เรามีนวมอยู่แล้วไงตอนใส่นวมมันต่อยกำแพงครับมันไม่ค่อยเจ็บผม
ชอบนวมสีอะไรคะชอบนวมสีอะไร เปล่าดิฉันมีสีเขียวกับสีขาวคนที่ออกกำลังกาย
ผม
มีนมสีอะไร มีนมสีอะไร
ผมมีสีเขียวครับ
โอ้ยมีสีเขียวเหมือนกันเลยอ่ะ แฟนคลับน้องแปลนนะสัญญาก่อนเดี๋ยวดีไม่ดีสิ้นเดือนนี้เกิดเขาว่าผ่อนคลายให้เราออกไปออกกำลังกายได้ฉันจะนัดน้องแปลนซึ่งเป็นเซียนเกมแต่ฉันไม่แคร์เรานัดไปต่อยมวยกันมาเตะแข่งกันนี่เวลาคนเขาต่อยมวยคุณผู้ชมจะเล่าให้ฟังเขาจะมีเตะให้เตะให้เตะสลับต่อเนื่องสี่สิบครั้งซึ่งยากมากแปนเตะสลับต่อเนื่องได้กี่ครั้งเตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะขวาอย่างเงี้ยได้ได้เยอะสุดกี่ครั้งเฮ้ยไม่น่ารักขนาดเนี้ยไม่ไหวนะ ดูดิ ทำไมนี่นั่นคือสายหลุดหรือว่าอะไรแปนแปนเตะต่อเนื่องได้กี่ครั้งครับลูก
ตบ
เตะ
ตบปากยี่สิบครั้งเหรอครับ
เตะเตะไม่ได้ตบเตะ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 กระสอบทรายต่อเนื่องได้กี่ครั้งครับ
อ๋อเตะกระสอบทรายต่อเนื่องกี่ครั้งเหรอครับ
ใช่ ใช่
ตอนไป train เคยได้สูงสุด ห้าสิบครั้งครับ
My God แข็งแรงนะ
เพราะว่าตอนเด็กๆผมเรียนเทควันโดมาก่อนไงครับผมก็เลยรู้สึกว่าใช้ขาคล่องแล้วเตะบอลอะไรด้วย
อ๋อ นี่คุณผู้ชมแปลนเนี่ยเขาเป็นหนุ่มๆที่ ผู้หญิงจะรักง่ายเนาะรักสัตว์ด้วย ชอบออกกำลังกายด้วยนอกจากเลี้ยงสัตว์ออกกำลังกายแล้วทำอะไรอีกแปลน นอกจากเลี้ยงสัตว์แล้วก็
เล่นเกมครับ
เออเล่นเกมใช่วันก่อนเพิ่งไปไปแข่งเกมมานี่เป็นไงมั่งเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ใช่ครับก็เป็นโครงการการกุศลครับผมเพื่อหาเงินไปช่วยคุณหมอเพื่อฝ่าวิกฤตนี้ไปครับผมก็ชนะพี่อองตัวมาสองหนึ่งครับ
ครับ โอ้ยเก่งมากเลยแอบดูอยู่เป็นคนไม่เล่นเกมดูไม่ค่อยรู้เรื่องแต่แอบเชียร์เพราะว่าจำได้ว่าวันที่น้องเล่นเนี่ยไปเล่นวันอาทิตย์แล้วเรานัดกันจะคุยกันวันจันทร์จะหาเรื่องคุยไปนั่งดูดูไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ครับ
<laughs> แต่ไม่เป็นไร แปนสัญญากับพี่แปนสัญญาแปนต้องพูดเสียงดังเดี๋ยวน้องไม่ได้ยินแปนสัญญากับพี่และแฟนคลับนะว่าเมื่อไหร่ที่เราหยุดกักตัวจากโควิดเราจะไปแข่งต่อยมวยกัน แข่งกันต่อยมวยเอาป่ะ น่ารักอะไรขนาดนั้นนะไม่ไหวอะแม่ไม่ไหวแล้วว่ะ น้องไม่ได้ยินไปต่อยมวยกันนะไปต่อยมวยกันอ๋อ หลังจาก
อ๋อไปต่อยมวยกันเหรอครับ
เออใช่
ได้ครับผม
เอางี้ สัญญาณเนี่ยค่อนข้างแย่มากสุดท้ายแล้วแปนพี่ว่าผู้ชมทางบ้านแฟนๆและคนไทยหลายคนเนี่ยก็อึดอัดใจเรื่องอยู่บ้านเพราะโควิดอยากให้น้อง
ขอขอโทษนะครับมันมีเสียงคนอื่นเข้ามาดังมาก
เสียงคนอื่นคนอื่นต้องไม่เสียงดังค่ะอยากให้แปนให้กำลังใจผู้ชมทางบ้านที่กำลังกักตัวอยู่กับเรื่องโควิดแล้วก็แฟนคลับหน่อยครับ อ่าเชิญครับ
อ๋อก็อยากให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะครับเพราะว่าการอยู่บ้านของทุกคนก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือบุคคลส่วนใหญ่ได้แล้วครับผมแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจให้หมอนะครับแล้วก็คอยเช็คดูว่าตรงไหนขาดแคลนอะไรเรามีกำลังทรัพย์อะไรหรือว่าเรามี
อ่า
ของอะไรที่เขาต้องการก็สามารถช่วยเหลือกันได้นะครับแล้วตอนนี้มันก็มีหลายๆแคมเปญที่เกิดขึ้นแล้วบางอย่างเรา มันฟรีด้วยที่เราจะช่วยเพื่อการกุศลนะครับผมก็อยากให้ลองลองหาดูกันครับแล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันครับผม
อ่านะ
สู้ๆครับ
อ่ะต่อไปพี่จะเลือกคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านมาถามน้องแปนนะคะ เขาบอกว่าสส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวนะ
ได้ครับ
พี่กำลังจะเลือกดูนะ
ครับผม
เดี๋ยวนะ ส่วนใหญ่อ๋อทุกคนก็บอกว่าอยากให้น้องแปนเนี่ยแฟนพี่พี่พี่ช่วยบอกน้องหน่อยอยากให้พี่แปนไปต่อยมวยกับพี่นักข่าวน่าจะเป็นพี่แหละ ไปไหม
ได้ครับผม
เกมเหรอ ได้ไหมอ่านี่มีคำถามจากแฟนคลับนะ
ต่อยพี่กอล์ฟก็ได้ครับ
อะไรนะ ไม่ไม่แปนบอกแปนไปว่าเราจะไม่ต่อยจริงค่ะเราจะต่อยกระสอบทรายอย่าต่อยกันจริงๆ บอกปะบอก
ก็ต่อยถ้าต่อยกันเองมันก็ได้ฝึกอะไรเยอะกว่านะครับ
แต่พี่กลัวเจ็บไม่รู้แปนฉันถือว่าเธอสัญญากับฉันแล้วนะสัญญาแล้วนะว่าหมดโควิดเราจะไปต่อยมวยกัน สัญญาสัญญาสัญญาแล้วสัญญากัน สัญญาสิ ฉันเนี่ยพยายามจะไม่กรีดมากอ่ะแฟนคลับถามมาพี่แปนเล่นเกมอะไรบ้างคะขอ how to เล่นเกมให้เก่งหน่อย
พูดชื่อเกมได้เลยใช่ไหมครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้มีเล่น อาร์ โอ วี ครับผมที่เพิ่งแข่งไปวันอาทิตย์แล้วก็มี
อาร์ โอวี
พับ จี ครับ พับ จี เคยแข่งเป็นแคมเปญของมหาลัยทั่วประเทศครับผม แล้วก็มีเล่นเกมบอร์ดเกมกับเพื่อนเมื่อวานก็เพิ่งเล่นกันแล้วแบบก็มีการท้าทายว่าแบบถ้าใครแพ้หรือว่าอะไรก็จะแบบมีบทลงโทษเมื่อวานผมก็โดน บทลงโทษก็คือต้องเอาไอติมที่เป็นโคนนะครับปักหัวให้เป็นยูนิคอร์นแล้วก็ถ่ายรูปลงกลุ่ม
งานงานถ้าทีมงานถ้าไปต่อยมวยกับพี่ก๊อฟแข่งแพ้ต้องแบกพี่ก๊อฟวิ่งรอบ สนามมวย
ได้ครับ
โอเคโอเค ฉันรอเลยอ่ะคำถามต่อไปจากแฟนคลับแมวพี่แปนชื่ออะไรบ้างคะหกตัว
คุณพ่อมันชื่อล็อกกี้ครับผมแม่ชื่อวอลก้าครับ
ร็อกกี้ วอลกา
แล้วลูกสี่ตัวชื่อ
ลูก
North East West แล้วก็เสาครับผม
อ๋อ North East West South ก็เป็นสี่ทิศอ่ะรู้ชื่อแล้วอ่ะคำถามต่อไปเวลาที่ท้อแท้หรือเศร้ามีวิธีการให้กำลังใจตัวเองอย่างไรบ้างคะ
เป็นสิทิศครับผม ก็อย่างแรกเลยก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นบวกบวกเข้าร่างกายครับส่วนใหญ่ผมก็เข้า Twitter ส่องแฮชแท็ก
อ่า
ส่องชื่อตัวเองหรือว่าถ้าสมมุติว่าบางครั้งมันมีดราม่าในแฮชแท็กบ้างเราก็จะหยุดพักตรงนั้นก่อนแล้วก็ออกมาเล่นเกมคุยกับเพื่อนอยู่กับแมวอยู่กับพ่อแม่ครับผมไม่ก็ออกกำลังกายให้มันไม่คิดเรื่องเนี้ยครับ
นี่คิดดู อ่า
แล้วพอเราไม่คิดปุ๊บเราจะรู้วิธีแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าครับผม
อ่ะคำถามต่อไปต้องตอบเลยเพราะว่าถามมาว่าคิดถึงพี่มีนไหมคะ
อ๋อ ก็คิดถึงทุกคนเลยครับ
โอ้ ตอบกว้างๆตอบกว้างๆ
ใช่ก็ผมก็ก็คิดถึงทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกันนานครับ
ได้ได้ได้
ก็อยากเจอทุกๆคนครับ
ได้วิดีโอคอลไปคุยกันได้มั่งมั่งมา
อ๋อหาเพื่อนๆก็มีเป็น voice call ธรรมดาเนี่ยแหละครับผม
อ่ะไม่กวนใจน้อง
ไม่ค่อยไม่ค่อยมี
ไม่กวนใจน้องแล้วเนาะ
<laughs> ไม่ค่อยมีวิดีโอคอลครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วให้น้องแปนฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยพูดให้ยาวที่สุดฝากอะไรถึงแฟนแฟนคลับหน่อยหนึ่งเชิญครับ เชิญครับ
ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกทุกคนนะครับที่คอยติดตามกันมานะฮะก็ อยากให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันเพราะว่าผมก็คิดถึงใบหน้าทุกคนคิดถึงรอยยิ้มของทุกๆคนมากครับผม
อ๋อ
เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลรอยยิ้มแล้วก็ใบหน้าของแฟนคลับทุกๆคนมากๆครับทุกครั้งที่ผมเจอผมรู้สึกสบายใจแล้วก็ รู้สึกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของผมจริงๆครับผม
อืม
รอกันนะครับแล้วเราเจอกันครับ
โอเควันนี้ขอบคุณน้องแปนนะคะขอบคุณน้องแปนมากนะทำกระต่ายสิ น้องเล่นเป็นเปล่า ใส่เอฟเฟกต์กระต่ายเป็นไหม ใส่เป็นป่ะ
อ๋อ
ใส่เป็นไหมเร็ว
ตัวที่หน้าจอ
ใช่ปกติเวลาแบบว่าน้องๆมาเราจะบังคับให้น้องๆใส่เอฟเฟกต์กระต่ายให้น่ารัก
มันมีกระต่ายสีดำกับสีชมพูอะครับ
ชมพูสิลูกอ้าวถอยไปหน่อยถอยไป
อ๋อชมพ
น่ารักมากเลยอะทำไงดีอะ
ู
ไม่ไหวจะไม่ไหวจะไหลแล้วจะไหลแล้วโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหว
เอ้ยอันนี้อีกสีหนึ่ง
น่ารักมากคุณผู้ชมเราทำเต็มที่เพื่อพวกเธอแล้วน่ารัก ยิ้มสิยิ้มอ้า ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่งวงวง